เอาครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้อง แฟนเพจพี่น้องชาว YouTube ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาวันนี้แอดมินเดินทางมา ตามแนวทาง รัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทย เนาะงวดประจำวันที่1 ตุลาครับผมเนาะ เอาเลข ลับเกาหลีกับเข้า เนาะเข้า ตรงๆเลยพี่น้องเนาะ4664เอาสำหรับวันนี้ได้มายั่งเข้าไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ เนาะ เอาไปได้งวดว่าหันลับเกาหลี
ลับเกาหลี64
6446ตัวเดียวเลยพี่น้อง
ใครที่รอลับเกาหลีนะ มาโค้งสุดท้ายเลย
มาโค้งสุดท้ายก่อนเลขออกพี่น้อง
ตัวเดียวโคโล
เกือบแอดมินบ่ลงให้ เนาะเพราะว่า บ่ทันแต่ว่าก็ได้เว้าคลิปลงให้อยู่
ในไลฟ์สด
ได้สดก็ไล่ให้อยู่โค้งสุดท้ายก่อนออกอยู่พี่น้อง
ทางเพจ Facebook เจี๊ยบหา Channel ก็ไล่99บ่าวอีสานก็ไล่
เพราะว่าเลขเพิ่นมีหน่อยๆตัวพี่น้องแต่ว่าออกเต็ม
มาส่งบ๊ายบายพี่น้องนะ4664
ฮะ งวดนี้ได้มาไป
ไม่ได้พูดแล้ว
ฮะ
พูดแล้ว
ไกลมือคนแล้วเขาจะให้เลย
โอ้มอมือสวก
คือเก่าพี่น้อง
เอาใครที่รอกดรอไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เกาหลีขาดปั้ด
ลับเกาหลีขาดปั้ด
ซื้อนี่ได้พี่น้องเด้อ
ให้ตรงๆเลยว่าหัน เม็ดเดียวตัวเดียวปกติเพิ่นจะมา3ตัวเนาะ
เลข3ตัว1หาง1ชุดว่าสันถอดไหม
งวดว่างหันเพิ่นให้มา6446ตัวเดียว เนาะ
64ตัวเดียวเลย
เอาสำหรับรัฐบาลให้งวดนี้
อันนี้เป็นเลขคำนวณของขาดปั้ด
เลขเส้นขาดปั้ด
ขาดปั้ด
เพิ่นให้มา94พี่น้อง94 92แต่ว่าไปออก46เนาะเป็นตัวกลับ
ค่ะ
ตีลังกา
ตีลังกา ขาดปั้ดเน้น94เน้น94เน้น6มันเป็น6เนาะ เอาเบิ่งรอบนี้เพิ่นสิเน้นไหนพี่น้อง
เอาสุดตองวดก็ให้มาแล้วล่ะแต่ว่าสิบ่ทันเห็นเพราะว่าพันเพิ่งมีเวลาได้เจอกันพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็คุบโตได้
ก็เลยสิมาถามไทยว่าเป็นจังไดงวดนี้ สิมีแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นจังไดเพราะว่าเขาเจ้ารออยู่ สำหรับลับเกาหลีก็ จะลืมเด้อ หามาฝากเพิ่นเด้อ
ไม่ไงหรอก
เพราะว่าเพื่อมาตรงกันกับเลขสูตรคำนวณเพิ่นได้พี่น้องเด้อ
คำนวณให้สดๆพี่น้องมาบ้างค่ายากพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้ก็เลยคำนวณ
คำนวณอีกแล้ว
เอาจังๆเลย
จังๆกัน
เส้นเลือดในสมองใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเพราะว่าใส่สมองหลาย
นี่ไก่นี่
ใกล้แล้วอย่าดิ <laughs> เพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเหรอวะเนาะเนาะอยากให้มีโชคมีหมานำกัน
เออ อืม
ให้ตัวถือตัว
ซุ่มเขาเจ้ามักเลขสูตรเลขเสี้ยนเพราะว่า
ไม่มีเหม็นมันธรร
เนาะ ก็มักผู้ใดมักเลขส่งกะมัก
มศาสตร์ธรรมศาสตร์ที่
อืม
ธรรมดาพี่น้องมักแต่ละคนมักบ่คือกัน เนาะพี่น้องเด้อ เอาก็เลยถือโอกาส
กำลังคิดกันพี่น้องจักบาทกันเพิ่นว่าจักบาทนึงก่อนว่าซั่นว่า รออีกสักครู่อึดใจนึง
ก็รอน้ำกัน
เอาแม่นๆกันว่าซั่นเด้
เอาให้สม FC รอคอยได้
นี่
เฮ้ยสิเป๊ะมาละหาตัว
หาตัวน่ะ หาตัวน่ะ
อ้าวปรับกลยุทธ์ใหม่แล้วเพิ่นว่า
ทั้งร้อยหกกับแปดได้ทั้งร้อย
หลักร้อย6กับ8เหมือนเดิม
วิ่งหากับสองหมุนล่าง
ฮะ
วิ่งหากับสองหมุนล่าง วิ่งหากับสอง
หลักร้อย
เอาอันนี้รัฐบาลไทย
อืม
วิ่ง5กับ2
วิ่ง5กับ2
หลักร้อยหกกับแปดหลักร้อย
หลักร้อยเขาเขียนไว้แล้ว
หลักร้อยวิ่ง6กับ8
บ่หลักร้อยเอา 2 6 กับ 8
มาแต่ไหนหนูไม่วิ่งมา
โอ
ใจ
แต่ไหนเอาหลักร้อยจับได้ไหม้จับได้ไหม
อันตัววิ่งนี่5กับ2บ่
หากับสอง
โอ้ถ้าวิ่ง
ใครจะวิ่ง
5กับ2
5กับ2เลยพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นก็สิจับคู่ให้ คือเก่านั่นแหละแต่พิจารณาเบิ่ง
อืม
เอา
แยกกันแน่นสามตัวกับสองตัวแยกกันคนละอย่าง
ฮะ
ที่ว่าสองมาล่างเหรอ
2น่าจะมาล่าง
ขึ้นมาบนเนี่ย
ใส่3ตัวเจ้าคือบ่เห็น
6 5 10กับ50เนี่ย
โอ้650
สามคู่ลงครับ
650กับ 6
บ่แม่น 65กับ50กับ10
อันนี้บน
เอาชุดบนชุดบน
มันไอ้น้องนี่เอาไอ้น้องไหม
อืม
นี่พ่อเขียนไม่ได้กระดาษเพิ่มไม่กันสิ
บน กระดาษกัน
อ่า
65 50
50
อ่า
10นี่บ่บนแนวทางบน
ท่านบน
อืม
ล่างบัดนี้
สองมาล่างกันแหละ
โอ้โอ้2ไปล่าง
สองเจ็ดตัวหา
โอ
อื้ม
ใส่น้ำกันเลยพี่น้องเพราะว่าหน่อยๆนึง
อ่า
แล้วไป
ไปกลับเอาพี่น้อง
โอ
เอาใจเป็นบาทนี่
้
พี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่
เอา อืม
ไปคนละวัดเลยไป
หลักร้อย หลักร้อย 6กับ8เพิ่นว่า
อืม ครับ
นี่ลายมือเรา
อ่า
นี่6 5 5 0 10มันสิมาอีกบ่10นี่
อ่า
ไอ้น้องแม่เด็กไหม
10
ไอ้น้องไหม
โอ้เลขไอ้น้อง
โอ
วัน้ พุธไหมไอ้น้องนี่เด็กน่ะ
วันพุธเป็นเลขอ้ายน้องเพิ่นว่า
อ่า
มีสิทธิ์มาบน เป็นแนวทางของบนเพิ่น
อ่า
6 5 10
เน้นบน นี่เห็นบ่พี่น้อง
เอาเพิ่นจับคู่ให้3คู่เนาะพี่น้องมี6 5มี 50แล้วก็มี 10
อ่ะ 06 07 นี่เด้
มันหลังมาเอาเปล่าสิงปลาหลด
เอาที่ว่าป้า
โอ้
มาเอาสี่ศูนย์หนึ่งไปหาที่มันไม่ใช่วิ่งกันมาเอานี่มัน
โอ้
มาเอา
โอ้นี่บานนี้เอาแดงๆนี่
เอาหาตัวแล้วพ่อ
เอา5ตัวเอาตัดออกมาเลยพี่น้อง
อ่า
แต่ละบานเอาเบิ่งแผ่นนี้
ชุดตองหวัดก็คือตองหวัดล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดนี้ก็คือคัดออกมาให้อีก
แม่น คัดออกมาอีก
มาถือหลังเขาแล้ว
อ่า
ถือเราไปถือเราไป
อ่า
นะคะ
อ่า
เป็นแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่า
ดู
วันที่
อืม
ไปดูมัน
1พฤศจิกายน 2566 ของขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอีดีพี่น้อง6 กับ8หลักร้อย
อืม อ่า อืม
เพิ่นให้6กับ8หลักร้อยผู้ใดบ่มักนะเพิ่นก็เป็น6
แค่มักก็ไปหาศูนย์ก็ได้มัก
โอ
ไปหาศูนย์เพื่อศูนย์ก็ได้
้ โอ้850ทรงงามเด้เนาะ 850 805ไปจังซั่นพี่น้อง
ก็คือ
แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนดอกว่าให้ฟังเอา
ก็6กับ8หลักร้อยเนาะแต่ว่า3ตัวเลข2ตัวก็มี65มี50มี10เนาะสำหรับ27 25อาจจะมาล่าง
ค่ะ
ก็คือ2คู่2หางเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สำหรับในห้างล่างสองตัว
ค่ะ
สองตัวล่าง เพื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา
วิ่งใหญ่วิ่งหาแน่นอนเลยครับ
หาบนหรือล่างล่ะ
มันขับไปบ้างอยู่แล้วขับไปก็มาอย่างบนโอ้โหโอ้โหล่างอยู่
โอ้วิ่งหา
ไปก็มาอยู่แล้วมันไม่ใช่เอาบนที่เอาล่างมันก็ไปมาอยู่นะ
เพราะว่านี่ให้ตามสูตรเนาะให้ตามสูตร ให้ตามสูตรเก่าตัวใดตัวจะฟันอยู่นี่ซื้อไว้เดี๋ยวลงทุนตัวใดไปฮะ
บ่ทันสิ
บ่ได้ลงทุนดู
บ่ฟังไปสิ
เอา
ใจเย็น
ใจเย็นๆติแล้วว่ามัน
คำนวณไปก่อน
หอบไปแล้ว
หอบไป
มันไม่ได้ทันดอกท่านนี่ฝากซื้อดอก มันขายมันซื้อมันขายไม่อยากดอก
เอาสำหรับใครที่รอเลขลับเกาหลี
ลับเกาหลี
มาโค้งสุดท้าย
ขาดปั้ดเม็ดเดียวโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายได้พี่น้องเด้อเพื่อได้มากคือจังหวะหันตัวเดียว
กดกระดิ่งไว้พี่น้อง
เดี๋ยวโทษเอาถามเอาก้อนมืออันนั้นเอาอยู่ดอก
เพิ่นว่าถ้าได้จังได๋
เอาที่ไหนมันเอาที่นึงเนาะ
ออกวันที่หนึ่ง
เดี๋ยวที่
มันอังคารจะก็เอาทำไมมันเองโอนพุดมา
มีมันอย่าง
อีกโดนอยู่อีกหลายมืออยู่
ว่ามันนี่มันที่ไหนไหม
22
เดี๋ยวนี้มีธันวาคมบ่นี่อันนี้วันที่กะตุลาบ่ตุลาคมบ่
ตุลาไหม
ตุลาคมบ่
ตุลา
30อย่างเดี๋ยว30มันจะแรกมันโทรบอก
อืม
30ตัวแรกโทรบอก30ตัวแรก
เอาเดี๋ยวจังรอนำกันล่ะพี่น้องเนาะ
อันนี้ว่าเป็นลับเกาหลีขาดปั้ดเด้อพี่น้อง
เอาหา
อันนี้ของขาดปั้ด
มันจะมาบุญข้างล่างมาจากตัวเอาหาอย่างเดียวเลย
นานหรืออาจจะมาชนกันกับบ่ฮู้สำหรับลับเกาหลีขาดปั้ดอาจจะอยู่ในชุดนี้ก็บ่แน่
ถ้าใครจะวิ่งคือวิ่งห้า
ค่ะ
หาเดียวเลย
จะมาบนมาล่างไม่รู้
จะมาล่างที่บ้านล่างมาสองนี่หลักสิบนี่
สองหลักสิบ
เอาสิบล่างเลยเห็นไหม2 7 2 5เนาะ
สองหลักสิบ
โอ้สองก็ทำมาก็คือมาหลักสิบ
สิบหลักสิบเลย
โอ้
สองหลักสิบล่าง
เห็นไหมว่า4 6เห็นไหม4 6ล่างเห็นไหม4 6ล่างครับก่อนแล้วมา4ครับก่อน
สองหลัก
โอ้อ้วนว่าขนาดสี่
บอกก่อนหัวมันออก4 6ล่างไหม
เออ4 6ล่าง
มันออกยังบนไหม
โอ้4 6ล่าง
มัน10บ่อันมันไม่นั่น12บ่แม่นบ่
สองนี่ล่ะเออบน
ออกกัน8 1 2กัน4 6ล่างมัน
โอ้งวดก้อนพุ่นงวดก้อนพุ่น
แม่นอยู่อันนั้น
มา6ครับไปมา6กันนี่
เต้
ครับไปมา6 6 6บ่ล่างบ่มา6ออกกัน4 6บ่มวยมาหานี่
โอ้
มาหา
โอ้งวดก้อนหน้านั่นมันงวด812อ่ะล่าง 46
มันมา4บอก46ล่าง งวดนี้มา2มา2 5 2 7บ่ล่าง
โอ้
คันหามาคือเพิ่นขาบนกันละ ไม่ทำมาทำไอ้งวดนั้นเอา6ก็มา6งวดนี้มาหา มางวดนี้มา6มาหามันมา มันมาออกกัน46กันมันก็มา 6กัน
โอ้งวดว่าหันมา6กลางมาออก46
46มันมาหามัน
งวดก่อนหน้านั้นก็มา6ก็ออก66
กันเออมันก็มาหาวันนี้มัน
งวดนี้มา
หาตัวเดียว
มาหา
50ขึ้นนน
โอ้
50 5ตัวเดียว
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับสองเพิ่นว่าอาจจะมาหลัก 10ล่าง
ค่ะ
เด้อ
2 หลัก 10ล่างสอง
สองจะมาหลัก 10ล่าง ที่เพิ่นจับให้ก็คือมี 27 25
ค่ะ
เท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้นนะพี่น้องย้ำเท่านั้น
มันไม่ได้ไหนเขาตัวมาถึงนี่เห็นหาเจ็ด อันมันมาหามาหาไอ้ลองคือหาเขากันหกหากันแหละเดี๋ยวนะ
โอ้
เราออกเครื่องเจ็ดหกได้หัวใจ
เออเอาสำหรับบนมี 65 มี 50 มี 10 ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะขอให้มีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเซียนขาดปัดครับผม
คุณบรรยากาศพี่น้องคือเสียยามันหุ่นบรรยากาศดีว่าพี่น้อง
เดี๋ยวก็จังไหนจังล่อเลขลับเกาหลี
ลับเกาหลีอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้กดถูกใจไว้ทางเพจก็ได้
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย วินาทีสุดท้าย
หรือว่ามีที่เด็ดอีหยังเพิ่นหามาฝากกันรอนำกัน ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสุดท้ายนี้ขอให้มีโชคมีหมานครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ